บั้งไฟล้านนะครับ ขนาดหน้า 8 ของนครเสาเล้านะครับ เคยเห็นแต่บั้งไฟแสนเพิ่น มื้อนี้มาเบิ่งบั้งไฟล้านนะครับ เส้นหลังนี่สองเส้นนะครับ เส้นหน้านี่เส้นหนึ่ง เอา ยับถอยออกนะครับ
เหลืออีกสอง อ่ะ ไปกลับ 1,800 บาท
หางบ่หวิดพื้นนะครับ หางบ่หวิดพื้น
จำหน้าได้อยู่ในบัตรเด้อ ไปอยู่หม่องเก่าเด้อครับ
มุมนี้จะเห็น
ขออนุญาตนะครับ ซีบุญเบิกฟ้านะครับ นำเข้าโดยนายกสมยงนะครับ โมลานิชนะครับเนาะ นำซีบุญเบิกฟ้าเข้า
ขนาดหน้า 8 นะครับ
อีสานนะครับเนาะ
170 ผ่านไป
วางเร็วเสียงสิ
อ่ะ เบิ่งกันลุ้นกัน
ตีหน้าผากกันนะ เจ็บเติบแน่นั่น
เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ครับ
อยู่ฐานเหล็กเนาะครับเนาะ พี่น้องผู้ยังหูเนาะ เป็นขนาดข้อ 3.5 เพราะว่าอัดแล้วมันยืดแฮง เพราะว่าบล็อกมันบวมหรือจะได้บุญเนาะ มันเลยเล่าใหญ่กว่าเก่า วันนี้ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่าน สส นะครับ คุณสมศักดิ์ บุญประชุมนะครับเนาะ เพิ่นได้มาร่วมการร่วมงาน งานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านภูน้อยนะครับ มื้อวานนี่มื้อแห่เพิ่นก็มา ไอ้มื้อจุดมื้อวานก็มา มื้อนี้ก็มานะครับ นี่คือท่าน สส นะครับ สมศักดิ์ บุญประชุม มื้อนี้เพิ่นมาร่วมการร่วมงานอยู่กองอำนวยการนี่ล่ะ เรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูเปือยมาร่วม มาต้อนรับท่าน สส สมศักดิ์ บุญประชุมนะครับ ให้เพิ่น
ขออนุญาตท่านกำนันเด้อ ให้ความสนใจกับของเองของดังนะครับ ให้ความสนใจกับ เอา
ครับ ขออนุญาต
กาบกล้วยนี่เพิ่นฮ้องตั้งแต่เขียดนะครับ ลงมาฮอดพี้นะครับ
เรียก สส สม
เครื่องหางพี้นะครับ
ขอเสียงตบมือให้ท่านอีกทีหนึ่งนะครับ เว้าหน่อยเว้าหลายกับผิดเนาะ ก็เลยบ่ให้เพิ่นเว้านะครับเนาะ
อันนี้มือต่อเพิ่นนะครับ
ขออนุญาตนะครับ ท่านนายก
บอกพี่บอกน้องว่าลูกชายผู้น้อยนะครับ แต่บั้งไฟเก่าได้อครับเด้อ แล้วแต่มักนะครับ
กาบกล้วยนี่เพิ่นโบมหางไว้เบิดเลยนะครับ
คู่มันได้475 415เนาะ เป็นออกไปคู่มันจะคล้องไปบัตรขอท้องข้างในนะครับ นครเสาเล้า ขอทีมงาน
นครเสาเล้านะครับ
เสาเล้า
ขนาดท่อ8นะครับผม
โชคดี
5 4 3
ถอยออกไกลๆนะครับ
1 ไป
ไปแล้วนะครับ ควนมาทั้งปีอีกแล้ว โอ้สุดยอดของการเดินทางนะครับ
อันนี้สิละครับ แสงมันหน่อยซื่อๆมันเลยตัวไง ต้องไปตกใจถ้าถึงได้ปานนั้นเนี่ย
ลากไป 250 ขึ้น สมควรเวลา